สวัสดีครับ สวัสดี พี่ๆน้องๆชาว YouTube นะครับ และ Facebook ทุกคนนะครับ วันนี้ก็ อยู่กับผมชาวดินรถบ้านๆนะครับ วันนี้มาเอาแกลบดำ น่าจะไม่ได้หรอกครับ รถเยอะมากเลย รถ วันนี้มีแต่รถใหญ่ๆอ่ะ มันจะถึงคิวผมไหม ของอ่ะหมายถึงว่ามันจะถึงกี่คันมันจะได้กี่คัน รถเยอะมากเลยครับนี่1 2 3 4 5 6 7 8 9ผมคันที่10โอ้ มาเจออีแตน ยกดำได้ ผมจะพามาดูระบบ ตอนแรกแกบอกว่าเป็นเครื่อง1สูบครับแต่ว่าแกเอาไปใส่เครื่องยนต์ของรถยนต์ ของโชคดีเชียงกงนะครับ ผมดูไปแล้วแคสซีตัวนี้นี่ เดี๋ยวผมดูก่อน ผมว่าจะเป็นน่าจะเป็นแคสซีของไอ้ แคสซีตัวนี้น่าจะเป็น คล้ายๆ L200 ก็ไม่ใช่ หรอก ซีไมตี้หรือเปล่า ไมตี้แคป เอ๊ะไมตี้แคปมันต้อง โอ้แคสซีตัวนี้มันเป็น แคสซี วีโก้หรือเปล่า ซีแบบรุ่นใหม่เลยนั่นนี่ เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูฝั่ง เขาน่าจะไม่เก็บเลขไว้หรอกแคสซี เนี่ยมันต้องเป็นแคปเพราะว่า หัวมันถึงนี่เลย ไม่แคปก็4ประตูแค่สีตัวนี้ เดี๋ยวผมจะเปิด ให้ดูนะครับระบบขวางเกียร์ฝาก นี่เปิดเครื่องให้ดูแล้ว ลุงบอกว่าเป็นเครื่อง Isuzu 74มันน่าจะอยู่กับไอ้ รถหัวแตงโมงี้บ่ไอ้ไฟกลมๆอ่ะ
ใช่ ใช่
อ๋อ เขาเรียกว่าแต่ก่อนเขาเรียกหัวตัดเนาะ
ใช่ใช่
รถหัวตัด นี่ครับ ระบบยกดำนั่นนี่ ระบบเกียร์ฝากเป็นปั๊ม ต่อมา ต่อสายพานออกมาแล้วก็มีระบบ หน้าสัมผัสคอมแอร์นะครับ คอยที่เอาไว้ดูด หน้าคลัตช์เป็นปั๊ม6ล้อเลยปั๊มใหญ่เลย ตัวนี้ เป็นปั๊มใหญ่เลย เดี๋ยวจะพามาดูด้านล่าง เนี่ยครับตัวนี้จะเป็นระบบเปิดปิดด้วยไฟฟ้าเวลาเรายกดัม เราก็เปิดไฟมา ตัวนี้ก็จะทำงานจะหมุนแกนนี้ก็จะหมุน ตัวนี้ก็จะเป็นตัวดึงยกดัมเกียร์ฝาก ครับผม ไปแล้วบ่ลุง ลองเข้าไปดูก่อนเนาะ ลุงบอก ถึงคิวเข้าแล้วเดี๋ยวลองเข้าไปดูก่อนได้ไม่ได้ก็ ต้องกลับบ้านเลยครับ ช่วงนี้ เดี๋ยวเราฟังเสียงดู ต้องเผาหัวด้วยบ่ มี power ไหม มีบ่ พวงมาลัย power ด้วยโอ้แจ๋วเลย <laughs> พวงมาลัย power มีดำโอ้สบายเลย หากิน สบายเลยแบบนี้ เนี่ยหัวเก๋งมาถึงนี่เลยผมว่าน่าจะเป็น4ประตูแน่นอนเลยคันนี้ แท็กซี่รุ่นใหม่ๆเลยนะนี่ หัวเก๋งถึงนี่เลย มีถังแตรลมด้วย แจ๋วเลยครับ ใส่เกือบ4 ตันนั่นแหละคันนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับพามาดูอีแตนดำ ระบบเกียร์ฝากไม่ใช่ระบบไฟฟ้าเหมือนของผม ก็สวัสดีครับผมขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ